สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าจ้าฮู้บรรยากาศดีผู้ก่อข้าวเคี้ยวลืมๆผู้ มันได้งามมันลีล้อข่าวหน้าแซงพุ่น งามงาม นี่จ้าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าจ้ามีแต่ก่อข่าวก่อน้ำจ้า เขียวลืมๆจ้า
บรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคนอากาศสดใสมากเลยนะจ๊ะ
นี่ไงบอลมาต่อยมดแดงปีเละที่แล้วจ้า
แม่นอยู่นกนะแม่นเนาะ
ไม่ใส่
ว่าแม่นหมอ ปิดก็จอกแจ๊ะ
บอลมาต่อยมดแดงปีที่แล้วแท้ดีแล้วมีแต่ไข่ใหญ่ ใหญ่ห้ากับปั้นนี่
ปีนี้บ่มีบ่
มาจ้า มาเด้อพี่น้องมากินป่าน้ำเดียวกันเด้ออยู่บ้านกลางป่าเด้อมื้อนี้สิดูดหนองเด้อ กินต้มป่าคอใหญ่เด้อ
มันจะมีบ่
มีแหละเนาะ นี่ ต้มป่าคอใหญ่กินกินป่าน้ำเดียวกันเด้อมื้อนี้เด้อสิดูดหนองเด้อ จะป่าโตใหญ่ๆเด้อ
ตอนเช้าอากาศดีดีพี่น้อง
อืม
นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะ อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะ
มีแต่ข้าวเต็มทุ่งนาเลยเนาะ
เอาดำนา
ป๊าดโพดว่าทงกว้างเนาะเฮ้ย
เขาจะดำนา
ไหนไหน
นี่ไง
เออเขาจะไถดำเนาะ เห็นแต่รถอีแต๊กเขา โพดโพโพดโพบักโมบักแต่งจ้า เขาให้ไงจ้า
แล้วเขาเกี่ยวได้เนาะเฮ้ยแล้วรถได้เนาะเขาใช้รถ
โพดโพโพดโพดเนาะ งามก็งามมาลิ้นเล่า เอ้า บ้านเฮาตัวมีน้ำหมอกเออเขาว่าบอกของเขาจากดับนี่เหรอวะ โอ้ยทำมาเคี่ยวคักแท้บอกเฮ้ย
จ้า
มึงเนี่ยก่อนนะนั่นนั่นนะเคี่ยว มีแต่เข่าจ้า
ปีนี้เขาเฮ็ดหลายคือปีกายเขาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ตรงนี้กว่าลิ้นรอ
เขาเฮ็ดอยู่ปีกายบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ด
หรอ
ปลูกมะเขือดินเนี่ยถ้าใครนี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจ้าเฮ็ดจ้า ใกล้จะฮอดนาแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดนาบ่าวน้ำแล้วเด้อผู้ให้นาใหญ่บรรทมาแซม มีแต่เขาเต็มหน้า
มาฮอดแล้วพี่น้องจ้าทงนาอันสวยแสนสวยสงดงามโอ้ย นะจ๊ะ หมอกยามเช้าตอนนี้เรากำลัง มาที่เถียงนาบ่าวน้ำคุณพ่อมาดูดหนองแต่เมื่อคืน
มันฝรั่งมันเริ่มเทิมนะจ๊ะ
สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อกินป่าน้ำเดียวกันเด้อดูน้ำหนองบ่าวน้ำเด้อ
จ้า หอบสัมภาระออกมาพี่น้องจ้าเมื่อนี้เนี่ยเราดูดหนองกันนะจ๊ะทุกคน เถียงนาปีนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องเออมางเฮ็ดใหม่จ้า
มันเริ่มเทิมเลย ปลูกยังไม่ให้หน้าเลยค่ะ เมื่อปีนี้เป็นน้อยๆเนาะ
จังเลย เออ
ที่เขาเข้ามาก็ไปใช่ใช่
อืม ปีนี้ยังไม่ทันได้ต่อย
เอ้ย
กกบางงิ้วกกนี่ก็ใหญ่ขึ้นพี่น้องหรือว่ากกไม้บ่เฮ้ย
เก่า
กกคือกกเก่าอ้ำ
ไดเซอร์ ไงซ้ำเลอซ้ำบ่ของตัวเองนะ
<laughs> น้องก็รักบกพี่น้อง
เฮ้ยป่าไงอะไรเฮ้ยบืนไปแล้ว
ในโซ
เฮ้ยบางในทางมันบืนจนว่ามันมึนจนมันเริ่มเมาเมา
ห้าว่าว
ใช่นะ
เบิ่งกันเด้อพี่น้อง คุณพ่อดูดตั้งแต่เมื่อคืนนะจ๊ะทุกคนเนี่ย ยังไล่เติบอยู่เด้อพี่น้อง เออ ยังไล่เติบอยู่นะ
มันจะได้เรา
คันมีปีนี่จะได้ จะได้เขากับบอลลงพี่น้อง เออ นะคะอยากป่าลายกัดสร้างอุ้ยปอมันบีดแล้วเฮ้ย พูด พูดเฮ้ย <laughs> โอ้กูอยากซูมเนี่ยมันอยากซูมบ่ได้พี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่แห้งพี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่แห้ง กะเสียงไรเสียงใดจักเลยนะพี่น้อง
ที่บอกเราจับขึ้นมาเลย
อันนี้คือ
เราจับขึ้นมาเมื่อคืนเฮ้ยตัวเดียว
โอ้ยเบิ่งนี่นะตัวใหญ่เลยเฮ้ยเบิ่งนี่นะโอ้
เฮ้ยจะไปเอาเดี๋ยวนี้แหละ เอาไปเฮ้ย เอาลืมเหรอเรากินอะไร
ปลาคอพี่น้อง ปลาคอ
มันตัวใหญ่เบิ้งนะ
ปีนี้ได้ปลาคอใหญ่เด้อพี่น้อง
เอาตัวนี้ ไม่ซื้อเฮ้ย
นี่เฮ้ย
นี่เอาตัวนี้นี่มันสำคัญนี่ได้ นี่ตัวเดียวนะเดี๋ยวเราต้องมา
ว่ายังอันนั้นได้
เอามันไปได้นะ
ปั๊บเลยนะ
มันคือบืนขึ้นขนาดนะมาดูตัวเดียวนี่คือ
อุ้ยนะ
มันบืนจะมันผลืนจะมันลื่นเนาะไปก็ว่าฉัน ฉันจะไปจอบเอาก่อน เอาของไปใส่มันก็เด้อ โอ้โห คนผิดไปเอาแล้วเนี่ย
อืม มาดูดน้องพี่น้องจะสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องบ่ได้ป่านะบ่ได้กว่านั้นป่าดานพี่น้องบ่ได้นั่นโคโลอยู่นะจ้า เห็นไหมจ้านั่นคือปลานะจ้าทุกคน โตบักใหญ่เลย โตบักใหญ่เลยพี่น้อง อืม นะพี่น้อง โอ๊ย อู้ อู้โตบักใหญ่เลย โตบักใหญ่เลยเฮ้ย อุ้ยเบิ่งนี่นี่เบิ่งนี่พี่น้องเพิ่นบืนขึ้นจนมันเหลื่อมจ้า
นี่เอาไม่มาเนี่ยเอาของลงไปโยกเอา
เห็นไหมนี่ปลาคอใหญ่ โอ้ย ตัวใหญ่แห้งพี่น้องตัวใหญ่แห้ง
ว่ามันบืนจนมันเกลี้ยงมาเนาะ
เออ จะมันเกลี้ยงจ้า
ไปชกตัวทีมตัวนำเด้อ
เออ
ขึ้นมาอีกค่ะแม่ ปลากระจังมาแต่เสิร์ฟแต่เด็กกันมาเนาะนี่มันมาแต่พี่
เออ มันมาแต่บึ้งพี่บอ ข้างล่างนี่คือบึ้งนะจ๊ะพี่น้องนี่นี่คือบึ้งนะจ๊ะ
พูดปลาลายเด้อเฮ้ย
พอมีเฮาแผ่นเบิร์ดจะได้ป่านี่นะ
ปีนี้ไม่ได้หกปลาเลิศเนาะ
มาเฮาแปลงใหม่อยู่
คันเลิกนี่จังได้ จังได้สักกะเออคันเลิกว่าสักคันมีปีงนี่จังได้จังได้สักกะบ่ลง
บ่ได้มีปีกแต่ว่าเฮ้ยน้ำขี้ต้มแห้งเมื่อนั้นลงไปยืนในเพียงที่แอว
ถูก
สมน้อยก็ได้กินแหละ
เอา
โอ้ยเกิบฉัน
ยังลายเติบพี่น้องประมาณเที่ยงนะจะ
เก่งอันนี้หนองกันทีหยอดเนาะ
ประมาณเที่ยงน่ะจะบกอยู่มั้ง
โอ้
บ่บ่ฮอด
ย ยอดบ้ามันแห้งแล้ว
แป๊บเดียว
อันนี้หาได
เออ
จะมาเมื่อคืนนี้
อืม
ดูดบัดขึ้นแล้วบ่น้ำมันเนี่ย
บ่เราพักไว้ พักไว้เราก็มาดูเวลาเช้า
อืม นะคะก็จะย้อนแสงหน่อยจักหน่อยเดี๋ยวพี่น้อง
แต่มันหย่อนขี้ตมนี่แน่เนาะ
อืมที่ต้มเรากวาดขึ้นแล้วนี่
ยังลายเติบพี่น้อง
ไปไปปีนกินตัวใหญ่นี่
บ่มันคือจากว่าป่าอันนั้นเดือดโผล่นะมันคือดู
ปิ้งตัวใหญ่กิน
อ้าวแนวมัน
ข้าวสาวค่อยลงหนองกันนะจ๊ะทุกคน
เพราะแต่เราตั้งโผล่มาป่าจะต้องเอาทางคุณน่ะ
อืม
มันหูจักอะไรป่า
โห คันหูจักปะกาเอาปืนหรือยังกวะ
อ้าวเมื่อคืนนี่ค่อยลงมาค่อยยังไปเก็บอายุตะพู
เฮ้ย
จ้างออกมา
ได้
มือเปลี่ยน
ได้หนอง
มาเลย เผาเผา เนี่ยผมโลก เดี๋ยวจะไฟเผาเลย
คุณกำลังจะทำอะไรคะ
กำลังจะเผาปลา
กำลังสี ย่างป่าพี่ดอกจาเนี่ยจ่าป่ากี่เฮือนโอ้บ่แม่กี่เฮือนแล้วเฮ้ยเนาะเฮ้ย ป่าสมบูรณ์แต่ว่า
ปลาสมบูรณ์บ่เป็นปลากินเลือด
ป่าสมบูรณ์หาโตจ้า นะจ๊ะทุกคน
เอ๊ะ บ่มีมะเกาะสิแม่
เอามากอกกันอยู่เทิงพุ่นแหล้ว
เฮ็ดแจ่วมะเกาะ
คือว่าแล้ว ลงไปเลย มึงมึงใส่กระแจบ่
อืม
มึงมาบอกกระแจคือกระแจ ใส่แล้ว
นั่นกระจาน
ในนอกค่ะ แต่มันก็บ่ได้แล้วก็ได้
อันนี้ก็คือบ่อปลาละจ๊ะ เอาปลาใส่ณตรงนี้เนาะ
ใส่กระแจใส่แป้แป้มาดูกระแจ
อ้าว โตแล้วเป็นยังไง
กำลังดูดออกพี่น้อง
ได้ก็ได้รอดแล้ว
ปิ้งปิ้งปิ้งเผาเผาเผา
พูดโลกภาคผู้เฮ็ดก็ได้
กูไม่ใส่ขี้เถ้ามันก็ลากบ่รอดนี่
เนาะ
เด็กน้อยหลายไม่จ่าย
อืม
เฮ็ดง่ายๆ
ไม่ใช่เผาไผ่กันนะนำพูด
โอ๊ย
โอ้ยเอาปลาไปล่างแล้ว
กำลังสิปิ้ง
นี่ล่างแล้วบ่
ปลา
นี่หลางอยู่ดิ มาก็จะไปล่าง
กำลังจะปิ้งปลานะจ๊ะทุกคน
ลากอยู่นี่ก็ได้
มันตายอยู่บ่ป่านี่ ดู บักละมันมันไปรีดน้ำโคก
โมไม่รู้เถ่าป้าเนี่ยตัวบักใหญ่มันเท่าแค้นแม่นี่แหละ
นี่เธอ
นะฮะนั่นหาเอาได้
ก็ได้ได้อะเดนี่ บ่
ในชิเลอร์
ตัวน้อยอันนี้เผารถตุ้ยตัวนี้ก็ได้ เออ
ใหญ่กว่านี้
ว้า
เออ
มอกกันนะครับ
อืม โอ๊ย อุ้ยมันอุ้ยตัวบางใหญ่หนึ่งขึ้นไปแล้วนะนะน้ำเบอร์แล้วตัวบางใหญ่หนึ่งตัวบางใหญ่หนึ่งนะ ตามตัวบางใหญ่หนึ่งตัวบางใหญ่หนึ่ง อุ้ยอุ้ยตัวบางใหญ่หนึ่งเฮ้ยป้าตัวบางใหญ่หนึ่ง
อ่ะมันคือบอลลงมันคืออยู่
อืมตัวบางใหญ่หนึ่งโอ้ อุ้ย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  อุ้ย เต็มหน้าเต็มหน้าเต็ม
เออมันคือมันคืออยู่แต่ดำมันคือบ่ไป
ตัวบักใหญ่เลยจ้าปี๊บบัดเบิกเสิงเนาะ
ขึ้นแล้วมันคือบ่ไป
เออเนาะ
โอ้ยเปิดแต่เสาได้ค่อยนี่
เออ จะจะมาหาคิดใส่คอยได้นำ <laughs> ตัวบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย มัน มันกระโดดอ่ามันจะขึ้นทางนี้ฮะเด้พี่น้อง นี่เนาะบ่อน้ำเฮาขังน้ำไหลลงมาเพราะว่าทางในนี่เป็นบึงนะจ๊ะทุกคน นี่คือบึงนะจ๊ะทุกคนเนาะ ซึ่งเข้าไปเด็กก็มีแต่น้ำมีแต่หยังวิวิป่า ป่าน้ำ น้ำป่าน้ำ นี่พี่น้องป่านั่นเห็นบ่ เห็นไหมทุกคน นั่นไงปลามันซ่อนอยู่ในนั้นน่ะเห็นไหม เนี่ย เอออีนางปลาคอ นะจ๊ะทุกคน
เอ้า
ว่ามันโลกเลย
เอ้า
แต่มันยังบ่ลงมันสูง
มันลงแล้วไง
มันน้อย
ตัวน้อยเลยว่ามีบายมัน
อืม
เออ
เห็นมันน้อยพอมีเยอะบ่ายมัน
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิจับป่าจ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
จ้า วันนี้เราออกมากินปลากันแล้วจ้าทุกคน
ในเมือง ในเมืองมาจับป่าอยู่บ้านนอก
ปลาขาว
ในเมืองมาจับปลาอยู่บ้านนอกว่าสันในเมืองว่าสันอืม ดีนะเฮ็ดแต่ห่างมันบ่แม่นบ่
ปลาข้าว โอ้ยใบตอง
ปลาช่อนนะจ๊ะนั่นน่ะ
มันรู้นะว่าเรื่องมันลงมาบอก นี่อันบึงมันทุกคนเข้านะ
นี่
ไม่ได้จะกล้าเข้าไป
ไม่นะคะ
เพิ่นย้านอนาคอนดาเพิ่นว่า
ตก ตกน้ำจนว่าตามรถม้อยไม่เลย
อืม จากมีไข่มดแดงจากมีหยังกับบอได้เข้าเด้อคันว่าบึ้งนะเด้อ
แง่ตัวแง่นี่บ่แล้วเนาะเออปีนี้มันบ่มี
นะจ๊ะ
จูดปันจูดปะละ
มันบอดจุกกินอยู่
โอ้พี่น้อง ยังเลิกอยู่ นะ
ปะมันอยู่ในนี้
มันอยู่แถวตีนรถนี่บ่
เออ เบิ่งเด้อทางนั้นมันสิดองขึ้นอีก เห็นบ่จนเกลี้ยงเบิ่งมันดองนะ ตัวน้อยตัวใหญ่
ตีนรถไหมมันเข่าบ่
เออปลาดุกปลาคอมันมาเข้า
จกปีไก่นี่เท่าได้น้ำหมื่นบ่
หมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
ที่ขาดี เอา
แต่ขาโนนจอกกอกนี่พี่น้อง
น้องเก้าทั้งเทิง
แต่ขาจอกกอกนะ มาฟังนี่นะจกไม่ตอนนั้นนะน้องเก่าฟังนั้นนะ
บ่ได้ทึนบ่ได้ทึนคืนก็ย่านะคะแนนได้งมป่า
อืม ขอแต่ได้งมแล้วก็พอนะจ๊ะ
ไอ้ก้อยที่โจ๊กนานคำวัดยามเฮาดำหน้าแล้วบ่มีน้ำเฮาก็ดูดขึ้นเด้
อืม
บ่ได้ท่าฝน
มันจะกินมันป่ามีแม่เมียมันก็ใหญ่ไว้เนาะ
โอ้ยเสียดายเด้ แม่น่าจะรุ่งมากมันดึงเลย โอ้ แห้ง
โอ้
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้สวัสดีก่อนจ้าถ้าติดตามคลิปหน้าจ้าไปแล้วสบายดีจ้า
สวัสดีค่ะนะคะรอให้น้ำแห้งก่อนนะจ๊ะทุกคนเนาะ
จ้า